โอ้ หนู บ่หลับบ่นอนกะเมื่อคืนอะ แยกกองทราย บ้านเรา เนี่ย เปิ้นฮ้องกองเย็น บ่มีใผเดินอะ แต่ก่อนอะ มีก็ควาย มีก็งัวก็ควายเดิน อันนี้เปิ้นมีร้านเฮียอ้วนนี่นะ เปิ้นมีอาหารทะเล มีข้าวต้มกุ้ง แถวเนี้ย โอ้ เปิ้นทำเสียสวยเลยเนาะ
ครับ
รวยขนาด
เปิดมาแล้ว
ดอนจืนบ้านเฮา แอมบูแลนซ์ กองทราย University It's my university.
เออ ไปดูซาลาเปาอ่ะมัน
ได้ ก่ำลังอร่อย ถูกปาก ถูกใจ๋
เออ นั้นเหมือนเห็นมันเปิดอยู่นะ ก็ว่าไปเรื่อยก่อ
อ๋อ อ๋อ แม่นึกว่าหนูไปดู อ้ายออดไปดู มันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนี้นะ โอ้ มันแสบทรวงเลยอะ บ่ฮู้ว่ามันขายอยู่ก่อ
เนี่ยมันเผ็ดอะ
เออ แต่มันลำนะ คนนักขนาดเลย
มันไปซื้อซาลาเปาแล้วก็เลยไปเบเกอรี่ฮะเนาะ แม่กิ๋น เพราะว่ามันหันแม่บ่ค่อยกิ๋นนะ มันแข็งกะ เบเกอรี่นะ นั่งดี
ๆ ตี้ 89 อะกะลูก
นั่งดีๆ ครับ เอาลงน้ำหนักไปเลยแม่ จะได้ชิน
เออ วันนี้แม่บ่ได้ใส่ถุงเท้ามาไง
เป็นอย่างนั้นแล้วก็ล้างเท้า วางสบายๆ อะ
โอเค
แข็งหมดเนี่ย
Another doctor. <laughs> อุ้ย หนองผึ้งบ้านเราร่มรื่น พี่หยิมมันผ่าสองเตื้อแล้วนะลูกนะ มันจะหายแล้ว มันยังเจ็บหลัง แอ่วดีฮะ
ในกองเนี่ยกะ ร้านไหน
แถวเนี้ย ร้านอะหยังฮู้
บะหมี่เกี๊ยวอะ
โอ้นะ บ่หันละฮะ
กะเพราเนี่ย อันนี้กะ
บ่ฮู้นะ
กอกันดี
Here come the sun.
จันทร์ตี้ 2 นี่นะ แม่จ้วยจันทร์เนาะ
ครับ
นี่ตี้หยัง
20 ป๋าย
29 ไม่มีหมอนะ
อ๋อกะ หมอหยังลูก
ตรวจเลือดอะ
อ๋อกะ อะหยังบ่เว้ย
ตรวจเลือดไปเลย
ก็หาไปนะเนาะ
ครับ
Want you freedom.
ว่าหาแล้วใบหน้าเป็นเปลือก ใหญ่ผมว่า
You feel
น้อย
Listen carefully to the sound of the loneliness. Wow, that's dangerous อีลุง เฒ่า When you have who was you love? Wonder only happen when it's raining. Players only love you when they play. When they will come and they will go. When the rain washes you clean, you know. You know. โอ้ ขายตี้ดี I can see the crystal vision.
Keep the vision to myself. เออ ตี้หลังร้านน้าเอกอะ เปิ้นจะขาย โอ้โห กี่สิบล้านอะ
โอ้ เนี่ยมันวิ่งเต้นละกั๋นอะ <laughs> ก็ได้อะ
อัน เปิ้นแก่แล้วอะ ลูกก็บ่มีสักคนอะ แต่ก็ดูหนุ่มกว่าแม่นะ ตี้กี่ไฮ่บ่ฮู้ ของไอ้เอกมัน 20 ล้านอะ อันนี้มันจะกี่ร้อยล้านบ่ฮู้ <laughs> Thunder only happen when it's raining.
เนี่ยซาลาเปา
Player only love you when they play.
เออ ไส้หยังวะ
เอาสองไส้
ไส้หมูกับไส้หวาน
ไส้หมูไส้หวาน The rain washes you clean, you know. Only happen when it's raining.
โอ้ย
This aren't too boring to you, for you?
หลับ เอากาแฟมา
เอา They will come and อ๋อ เนี่ยก็นวลเบเกอรี่อยู่นี่ Player washes you clean, you know. ก๋วยเตี๋ยวดีก้า